สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ ผมวิรัตปิ่นทองนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูแปลงนานะครับ จัดมินเบอร์ห้าครับจัดมินเบอร์ห้า เดี๋ยวผมจะสลับหน้ากล้องให้ดูข้าวนะครับนี่ครับ แม่พี่น้องเกษตรกรครับ ทุกท่านนะครับ นาแปลงนี้แปลงของผมเอง ยี่สิบไร่ ในรอบยี่สิบปีนะครับ ผมไม่เคยทำข้าวได้ดีขนาดนี้นะครับ ตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับณที่ตรงนี้นะครับ ดินเสียตลอดขึ้นมาตายต้น ต้นแดงยืนต้นตายออกมาเป็นหัวงอกนะครับ แต่มาไม่รู้ประสิทธิภาพของสามเกลอหรือเปล่านะครับ เนี่ย นี่นะครับ ผลงานนะครับ ไม่รู้ว่าสามเกลอเขาดีขนาดนี้ หรือว่าเป็นเพราะพื้นที่เขาดีขึ้นมาเอง ให้พี่น้องเกษตรกร เปิดใจตัดสินใจกันดูนะครับ ว่าการลดต้นทุนใช้สามเกลอ แล้วได้ข้าวดีขึ้นมาขนาดนี้นะครับ ทุกวันนี้ผมอยากเดินนาทุกวันครับ มาดูฟาร์มปุ่มชัยฟาร์มปลื้มใจครับ ที่ไม่เคยทำข้าวได้ดีขนาดนี้ ปกติ ยี่สิบ ไร่ได้สิบกว่าเกวียน ไม่ถึงสิบเกวียน รอบ ยี่สิบ ปีเลยนะครับ ไม่ใช่รอบแค่หนึ่งปีสองปี นี่นะครับ ดูนะวันนี้ครับ ใช้สามเกลอเนี่ย รวงทีทีรวงแน่นๆรวงสั้นๆนะครับ เพราะฟาร์มที นี่ครับ ตรงที่รวงเขายาวๆเขาก็จะห่างรวงยาว นี่นะครับ อันนี้เจ็ดสิบสามวันแล้วนะครับ ก้มสลัดเกสรมาแล้ว ก้มแล้วเลอรอเหลืองอย่างเดียวนะครับ เนี่ยครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ หยุดเผาฟางสร้างมลพิษ ครับ ใช้มาหันกลับมาใช้ชุดสามเกลอของเราจะได้ผลผลิตอย่างนี้นะครับ ฝากติดตามฝากพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ทุกวันนี้ไม่มีใครช่วยเรานะครับ นอกจากเราช่วยตัวเองนะครับ ทุกสายงานไม่มีใครเขาช่วยเรา เราต้องช่วยของเราเอง เราจะปลดหนี้หรือจะหมด ปลดหนี้หรือจะสร้างหนี้อยู่ที่ตัวเรานะครับ ตอนนี้ผลงานเราประกาศออกมาแล้วว่าชุดสามเกลอของเราสามารถช่วยพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้จริงนะครับ พิสูจน์กันได้เลยนะครับ ถ้าอยากชมแปลงนานะครับ ที่หมู่สี่ตำบลบางตะเถนอำเภอสองพี่น้องนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ มาดูได้เลยนะครับ เบอร์ติดต่อผมนะครับ แปลงนาตัวอย่าง ศูนย์ เก้า สาม แปด สี่ แปด เก้า สาม เจ็ด สาม ครับ วิรัตปิ่นทองครับ ฝากติดตามนะครับ สวัสดีครับผม